เดี๋ยววันนี้ครูอ้อจะมาให้สามคาถาขายดีสำหรับแม่ค้ามือใหม่นะคะ ใครที่เริ่มขายมาฟังคลิปนี้เลยค่ะ คาถาแรกนะคะ จงรักจงหลงขนมตัวเอง มองไปแล้วก็บอกชื่นชมแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่ตัวเองทำขึ้นมา แล้วก็บอกว่ามันดีมาก มันสวยมาก ต่อไปนะคะ คาถาที่สองนั่นก็คือ ชิมแล้วชมขนมตัวเองว่ามันอร่อย มันอร่อยมากๆ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างลูกศิษย์นะคะ ที่เรียนในคลาสออนไลน์ พิมพ์มาให้ครูนะ ครูแบบอ่านแล้วรู้สึกแบบอยากจะมาแชร์มากๆ นั่นก็คือ ขนมอร่อยมากค่ะครูกอไก่ล้านตัวไปเลย ปกติหนูชอบกินอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเจอสูตรเนี้ยหวานน้อยอร่อยมาก หอมอร่อยมากนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาเจอขนมตัวที่ชอบที่สุดแล้ว ยังไงหนูก็ต้องขายได้นี่เลย เป็นคาถาเลยนะคะว่ายังไงหนูก็ต้องขายได้ แล้วจริงๆค่ะ พอเอาไปให้คนชิมก็คือมีออเดอร์เลย ต่อไปเป็นคาถาสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือ ฉันอยากให้ทุกคนได้กิน ฉันอยากให้ทุกคนได้กินขนมอร่อยๆ แล้วจากนั้นนะคะ เริ่มลงมือทำ เอาไปให้คนใกล้ชิดของเราได้ชิมก่อน รับรองว่ารับออเดอร์ครั้งแรกได้แน่นอน ลองเอาไปทำดูนะคะ สามคาถานี้ รับออเดอร์แน่นอนค่ะ